ตำฟักแม้วหรือว่ามะระหวานนะคะ ใส่ถั่วแล้วก็ อบ หมูนะคะ แล้วก็ผัดหมี่นะคะ ไปกินกันเลยค่ะ สีสันก็อาจจะขาวไอ้แงะแต่เหมือนเดิมนะคะ นัวผงชูรสนะคะ ไปไป This is salad bean with uh, I don't know call what is simile papaya salad a นุยไฟเอพ็อก สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone Bonjour à tous. Today I eating นี่เลยค่ะ Salad the bean a this I don't know call what in English a français a pork pork แล้วก็ noodle ผัดหมี่ ไม่ใช่ผัดหมี่ผัดเส้นใหญ่สันดอกว่า ตำหมากอันนี้นะคะ ใส่หมักถั่วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ฟักแม้วหรือว่ามะระหวานนะคะ ปองก็ไม่ทราบนะคะ คือเกาค่ะ ก่อนจะไปกินนะคะ ก็ช่วยเลี้ยงลูกวัวด้วยนะคะ ปึ้ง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  ไปกินโรด ขออภัยที่ไม่ได้ขอหาข้อมูลซื้อมาอีกแล้วนะคะ รอบที่สองแล้วแต่นางก็ยังไม่รู้จักชื่อนะคะ ว่าที่จริงแล้วเขาเรียกว่าหมากอะไรอย่างนะคะ สรุปแล้วหมากอะมะระหวานหรือว่าฟักแม้วกันแน่ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าตำแล้วอร่อยก็เลยซื้อมาตำกินอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะผักบุ้ง ผักบุ้งหนึ่งยอดนะคะ เก็บมาจากกระถาง <laughs> มีต้นเดียวค่ะ กินมันก่อนนะมันจะม้อยและแมงกระดองกองแกงนะคะ ไปกินเลยค่ะ ฝอยอีกแล้วนะคะ น้ำลายแตก หิว อืม มีอยู่ยอดเดียวเฝ้ากินก่อนผักบุ้ง ผักบุ้งหนึ่งยอดนะคะ อืมกับ ผักบุ้งอันนี้ปองซื้อมาปองก็ ตัด กินแล้วก็เลยเอาที่มันเป็นเนื้อของเสียมาปลูกนะคะ ปรากฏว่ามันขึ้นนะคะ ตั้งหนึ่งต้นนะที่เหลือหม่อยและแมงเมดนะคะ ขึ้นตั้งต้นนึง อุ้ยแสบแทบ อุ้ยมียอดเดียวนึงก็เลย ใส่มือนะคะ ขออนุญาต eating with hand นะคะ อืม โอ้ย อยากให้มีเยอะกว่านี้มีแค่ยอดเดียวเอง อืม ระบบซูมอัตโนมือนะคะ อัตโนยกนะคะ ยกให้ซูมใกล้ๆนะคะ ปฏิเฮียลาดลงนี่ปฏิถือได้อีกนะคะ งานข่าวอีกแล้ว <laughs> อืม ผัดเส้นเล็ก อันที่ว่าผัดไทยกับบ่แมนผัดไทยพ่อกระเทิน อืม แซ่บ แต่พวกเก่าล่ะค่ะ ว่าจะลดน้ำหนัก เฮ็ดได้สามมื้อค่ะ กลับมากินอีกคือเก่า กลับมา สรับประทานเหมือนเดิม เฮ็ดบ่ได้หรอก ที่จริงหมูเนี่ย อุตส่าห์หมักว่าจะเฮ็ดหมูย่าง ไม่มีไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ก็เลยต้องได้อบเอา อืม แซ่บ แซ่บอีหลีเลย แซ่บจริงๆนะคะหมากอันนี้ เอามาเฮ็ดมันก็สิแซ่บเนาะ กุ้งแช่น้ำปลา หวังว่า เดี๋ยวจะหาคือลองเฮ็ด เบิ่ง อืมอืม อืมอืม เผ็ด อืม ผัดหมี่ จะว่าผัดหมี่ก็ไม่ใช่ ผัดลูกครึ่ง อืม ใช้เต้าหู้พร้อมบนเด้อ อืม เอา โทรศัพท์บ่ เบิ่ง อันนี้ น้ำมันกระเด็นใส่ ผู้ใดถามไม่ผู้ใดถามอยากอ้าง อุ้ยห้านาทีแล้วเหรอ ข้าจะปล่อย เผ็ด ผู้เจ้าอยากเบิ่งข่อยกินจนเบิดนี่บ่ เอาใส่เวลาจากนาทีเอา กินเบิดนี่ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีแน่นอน ลองเบิ่งไหมลองกินให้มันครบยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีก็บ่เบิดดอก หลายโพด กินเป็นแต่ใจนะไม่ใจหรอก ให้กินจะพอจำไม่ได้จ่อยอยู่มันไม่จ่อยเพราะมีเส้นนี่แหละค่ะ อืม น้ำไปทางไหนเบิร์ด ตำอิหยังก็บ่ค่อยมีน้ำ อืม หวานลวด กรอบมาก อืม ใส่พริกหลายโพดปกติใส่พริกสามหน่วยมานี่ บักพริกมันเหลือติดขวดก็เลยเทโจกลง เผ็ดอะสิคะ แสบท้อง มาแล้วค่ะฟิลลิ่งแสบท้อง แต่ก็อยาก ไปนอนบ่อิ่มจั่งใดตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาจ่มอีกแล้ว ปกติ กินยาจั่งซี้สิแบบ สิจวดจ๊าดตื่นนะคะอันนี้ขนาดกินจั่งซี้ก็บ่จวดบ่จ๊าด โอ้แต่ละมื้อนี่กินกาแฟหลายคักค่ะ ก็ยังอยากนอนบ่รู้ว่าเป็นหยังนอนบ่เต็มอิ่ม โทษวัคซีนเขาอีกแล้ว เอาอีหลีเด้ อ่อนเพลีย มื้อนี้สองทุ่มก็ง่วงนอนโลด ข้างนอกลมแรงแรง สงสัยสิต้องเก็บต้นไม้เข้ามาแล้ว ซั้นหักเบิด ใครถามคะไม่มีใครอยากเล่าให้ฟัง ไม่ได้กินกินบ่ปากบ่ว่าหมู่เจ้าก็สิเบื่อเนาะเมื่อแม่นติเขาอยากฟังเสียงเจ้าของเองแม่นค่ะไม่มีใครบอก แต่สันนิษฐานเอาค่ะถ้าสิมานั่งกินจึกจึกบ่ปากบ่เว้าเขาก็สิเบื่อล่ะค่ะ <coughs> เฮ็ดบัดนี้อ๋อเก้านาทีแล้วบ่พี่น้องเอ้าไม่มีผู้ใดอยากเบิ่งปองกินจนจบนี่บ่บ่มีดอกค่ะกินเบิดนี่ก็โว้ยยี่สิบนาทีอย่างต่ำเราจะลองคลิปนี้คลิปแรกที่อัดคลิปยาวๆดูนะคะ <laughs> อย่างหน่อยมุเจ้ากับเบิ่งข่อยแค่สามนาทีละเขาเบิ่งฮอดสามนาทีอยู่บ่ <laughs> มันผู้ใดมาเบิ่งฮอดนี่จะได้ยินปองจมขี้มูกมาแล้วค่ะ กระดาษทิชชู่อยู่ไหนเพชรนั่นได้เศร้ากินได้บัดตอนนี้อนุญาตคนใส่กันนะคะยั่วใส่กันโลดทั้งหมูทั้งอันเส้นเฮ็ดไปเถอะโอ้พี่เด้ไผว่ามันบ่มีน้ำข้อยก็จมอยู่ว่าโอ้ยตำอันนี้ยามใดบ่เคยมีน้ำจักเทื่อว่าไปมีน้ำหลายอยู่เฮ้ยเผ็ดเด้อบัดตอนนี้อือเพียน้ำขอนอยู่ทั้งพี่เบิดโอ้ยข้อยก็เลยก็จมอยู่ว่าตำบักอันนี้คือบ่มีน้ำเฮ็ดแอแยะอยู่ที่ใดได้น้ำอยู่ทั้งพี่เบิดพี่น้องค่ะกินใส่นี่คือบ่ถนัดค่ะอืมยั่วนี่ใส่แบบแซ่บยั่วมีใส่บ่เผ็ดปานใดกินอะไรไม่เคยเททิ้งนะคะนอกจากมาม่าเผ็ดที่ว่ากินบ่เบิดนั่นน่ะเททิ้งมีกินบ่เบิดก็สิจงไว้เล่มต่อมื้อแลง อืม เออ เผ็ด <laughs> เผ็ดระดับหนึ่ง เผ็ดระดับสอง ระดับสามจะหน้าแดงกว่านี้ ค่อยแพ้ แล้วค่อยก็เสียดาย ค่อยก็จะไม่ทิ้งนะคะ งงมาก <laughs> เมื่อเช้าเนี่ย ลองปล่อยคลิปกินหมากกัน อินทผลัมเป็น พรีเมียมใช่ไหม แล้วแบบ อยู่ดี บองก็นอนหลับ บองบ่ได้ตื่นเนาะ ลืมเวลา เอ้า จั่งใดว่าเขาคือเฮ็ดเป็นส่วนตัว หรือเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มาคุยกับเพื่อนตอนที่เรา อ่า ไลฟ์สด เอ้ย ตอนที่วิดีโอเปิดตัวปล่อย มันก็เลยกลายเป็นวิดีโอส่วนตัวโดยอัตโนมัติ ใครเคยเจอกรณีแบบนี้บ้างคะ อืม อืม เผ็ด โอเคค่ะ กินบ่เบิด อิ่ม เอาไว้ไปเล่นต่อ เผ็ดหลาย เอาถ้าเล่นต่อมื้อแลงบ่ต้องเฮ็ดแนวกินอีกนะคะ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไม่ไลค์ ได้ตามสะดวกนะคะ เผ็ดนะคะ Thank you everyone for coming watching. Merci beaucoup pour bien regarder moi ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ
Thanks you for watching.